หลังจากที่พลานทัพกับพลานแหวงพลานสองคนที่เป็นเพื่อนสนิทและเติบโตมาด้วยกันเดินเท้าเข้าป่าลึกไปจนถึงโป่งใหญ่ที่ทั้งคู่เคยเข้าไปนั่งห้างกันมาแล้วเมื่อ3 เดือนก่อนทั้งคู่ก็จัดการช่วยกันมัดห้างจนเสร็จไปเรียบร้อยโดยความชำนาญหลังจากที่สำรวจหาร่องรอยทางลงของสัตว์ป่าที่จะลงไปที่โป่งเสร็จเรียบร้อยแล้วว่ามีร่องรอยเท้าของสัตว์ป่าผ่านเข้าไปบริเวณนั้นหรือไม่ทั้งคู่ก็พากันนั่งกินข้าวห่อที่ตะเตรียมมาช่วงเวลานั้นยังไม่ทันที่จะค่ำจู่ๆก็ได้ยินเสียงปืนดังสนั่นขึ้นมา2 นัดติดๆทำเอาทั้งคู่ต้องพากันหลบเพราะเกรงว่าจะถูกกระสุนปืนลูกหลงเข้าและไม่รู้ว่ามีใครมายิงปืนอยู่แถวนั้นครู่เดียวก็มีเสียงฝีเท้าวิ่งไล่กันใกล้เข้ามาและมีเสียงปืนดังขึ้นมาอีกครั้งมองเห็นร่างของใครคนหนึ่งวิ่งผ่านเลยไปทางอีกฝั่งของโป่งด้านหลังก็ยังมีร่างอีกร่างหนึ่งที่วิ่งไล่ตามมาติดๆดูลักษณะท่าทางของคนที่อยู่ด้านหลังน่าจะเป็นพรานที่เข้ามาล่าสัตว์เพราะว่าในมือถือปืนวิ่งไล่ยิงมาด้วยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงดีความมืดก็เริ่มจะปกคลุมลงมาจนไม่นานนักก็มีเสียงปืนดังขึ้นมาติดๆอีก2 นัดท่ามกลางความมืดมิดที่เริ่มจะปกคลุมลงมาพรานทั้งสองไม่รู้ว่าสองคนนั้นเป็นยังไงกันบ้างเพราะว่าฝ่ายที่ไล่ยิงนั้นถึงกับไล่ยิงอย่างเอาเป็นเอาตายเลยทีเดียวไม่รู้ว่าขัดใจอะไรกันหรือว่าไปแย่งสัตว์ป่าที่พรานคนนั้นได้ยิงเอาไว้หรือไม่ซึ่งถ้าเป็นพรานที่มาด้วยกันก็ไม่น่าจะเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นมาได้เมื่อไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ได้สนใจอะไรอีกในป่าพรานที่ยิงกันเองจนตายเพราะคิดว่ามีสัตว์ป่าดักซุ่มอยู่มีให้เห็นเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆเป็นเรื่องปกติธรรมดาทั้งคู่ก็เลยให้ความสนใจกับสัตว์ป่าที่ตนเองจะล่าเมื่อได้ไปใส่ใจกับเรื่องของคนสองคนนั่นอีกเมื่อความมืดเริ่มปกคลุมลงมาก็เริ่มมีสัตว์ป่าเริ่มพากันเดินลงมาจากป่าด้านบนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่หากว่าจะยิงแบบไม่เลือกเพราะว่าทั้งสองรู้ดีว่าสัตว์ที่โป่งนั่นมีอยู่มากมายพอให้ล่าได้อย่างสบายแต่ทุกครั้งที่ทั้งคู่จะล่าสัตว์ป่าก็จะล่าเอาเฉพาะที่ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่และสามารถที่จะขนเอาออกไปจากป่าได้ทั้งหมดไม่ทิ้งส่วนใดส่วนหนึ่งเอาไว้ให้ไร้ประโยชน์ทั้งคู่จึงไม่ได้รีบร้อนที่จะยิงสัตว์ป่าพวกนั้นเพราะว่ายังไม่เจอขนาดของสัตว์ป่าตามที่ต้องการมากนักแต่สุดท้ายก็ได้มายิงกวางเผือกตัวหนึ่งเข้าในช่วงเกือบจะเที่ยงคืนเข้าไปแล้วเพราะว่าทั้งคู่นั้นไม่เคยเจอกับกวางเผือกมาก่อนที่ลำตัวของมันมีสีเหลืองเกือบจะออกเป็นสีทองเลยทีเดียวและคงจะไม่ได้พบเจอหรือมีให้เห็นได้ง่ายๆตามผืนป่าทั่วๆไปหลังจากที่ยิงกวางเผือกได้แล้วก็เป็นที่พึงพอใจของทั้งสองเป็นอย่างมากรอให้สว่างก็จะรีบพากันหามเอากวางตัวนั้นออกไปจากป่าสังเกตดูแม้แต่เขาของมันเองก็ยังออกเป็นสีเหลืองๆจนแทบจะเป็นสีทองเช่นเดียวกัน น่าจะเอาไปขายได้ราคาอยู่มากโขเลยทีเดียวทั้งคู่นั่งเฝ้ามองอยู่ด้วยความดีใจและพูดคุยกันไปเรื่อยเปื่อยช่วงเวลาช่างผ่านไปอย่างเชื่องช้ามากจิตใจจดจ่อเพียงแค่จะรอให้สว่างเท่านั้นจนช่วงเวลาเกือบจะตี 3ทั้งคู่ก็เผลอไปชั่วแป๊บเดียวเท่านั้นหันกลับไปทางกวางเผือกอีกครั้งก็เห็นว่ามีคนกำลังจะลากเอากวางเผือกนั่นออกไปและคนที่เห็นนั่นก็คือคนที่ถูกไล่ยิงไปเมื่อช่วงก่อนที่จะค่ำพรานทั้งสองไม่คิดว่าแต่คนนั้นจะรอดตายมาได้ที่ถูกไล่ยิงก็คงจะเป็นคนที่มีนิสัยหัวขโมยเช่นนี้นี่เองพรานทัพกับพรานแหวงเข้าใจว่าตาหัวขโมยนี่คงจะแอบไปขโมยเอาสัตว์ป่าของพรานคนที่ไล่ยิงมาและดูท่าทางคงจะไม่ใช่เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นถึงได้ถูกไล่ยิงแบบเอาเป็นเอาตายมาแบบนั้นพรานทัพก็ตะโกนเสียงดังลั่นแต่คนหัวขโมยนั่นก็เพียงแค่หันมามองแล้วก็ลากเอากวางเผือกนั่นไปต่อโดยไม่ได้สนใจขณะที่พรานแหวงก็กำลังปีนลงไปจากนั่งห้างกระโดดลงไปถึงพื้นเสียงดังตุบก่อนที่พรานทัพจะรีบปีนตามลงไปติดๆแล้วก็พากันถือปืนวิ่งไล่ตามหัวขโมยนั่นไปทั้งสองไม่อยากจะยิงหากว่าจับตัวได้ก็จะต้องสั่งสอนเสียให้เข็ดตามไปจนเห็นหลังแวบๆแต่สุดท้ายแล้วก็ตามไม่ทันแต่ก็นับว่ายังโชคดีที่แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาพอให้เห็นร่องรอยลากที่เป็นทางยาวเข้าไปอย่างชัดเจนว่าไปทางไหนที่น่าแปลกก็คือตาหัวขโมยนั่นแทนที่จะแบกเอากวางเผือกนั่นไปแต่กลับใช้วิธีลากเอาไปแบบนั้นแถมยังลากเอาไปได้ไวเสียด้วยขนาดว่าพรานทั้งสองต้องตามกันออกไปไกลถึงเกือบกิโลเลยทีเดียวจนสุดท้ายก็มองเห็นหลังแวบๆอีกครั้งแต่พรานทัพกับพรานแหวงกลับต้องชะงักซะก่อนเพราะว่าพรานทั้งสองนั้นหันไปเห็นร่างของคนตายที่นอนตายอยู่ข้างทางเข้าและคนที่ตายก็ดันเป็นคนที่ไล่ยิงหัวขโมยนั่นมาด้วยจำได้จากเสื้อผ้าและปืนที่ตกหล่นอยู่ใกล้ๆทำเอาพรานทั้งสองเสียวสันหลังวาบเพราะสภาพของศพดวงตายังเบิกถลนอยู่เหมือนกำลังจ้องมองพรานทั้งสองอยู่ด้วยสภาพตามลำตัวนั้นก็สุดสยองไปด้วยบาดแผลที่น่าจะเกิดจากร่องรอยคมเขี้ยวที่กัดฉีกเอาเนื้อหนังออกไปดูแล้วคงจะเป็นฝีมือของสัตว์ประเภทที่กินเนื้อซึ่งทั้งสองรู้ดีว่าน่าจะเป็นฝีมือของเสือและก็รู้ถึงความดุร้ายของมันแต่ตาหัวขโมยนั่นกลับไม่ได้เป็นอะไรเลยแทนที่จะหนีไปดันย้อนกลับมาขโมยเอากวางเผือกอีกที่สงสัยอีกอย่างก็คือเสียงปืนที่ดังขึ้นอีกสองนัดก่อนที่จะเงียบไปช่วงหัวค่ำไม่รู้ว่าเสือนั่นมันถูกกระสุนปืนไปด้วยและหนีไปได้หรือไม่แต่พรานทัพกับพรานแหวงก็ตัดสินใจที่จะตามไปเอากวางเผือกนั่นกลับมาให้ได้เพราะว่ากวางเผือกมีค่าคุ้มกับการที่จะเสี่ยงเพราะว่าพรานทั้งสองเองก็มีเครื่องรางของขลังประเภทเขี้ยวงาที่สามารถจะกันคมเขี้ยวของสัตว์ร้ายได้ทุกชนิดซึ่งพูดกันตรงๆก็คือผู้ที่มีไว้ครอบครองจะเป็นคนที่หนังเหนียวคงกระพันชาตรีนั่นเองแถมยังมีกระสุนปืนลงอาคมจากหลวงพ่อที่อยู่ในวัดติดตัวเข้าป่ามาด้วยทุกครั้งแม้แต่พรานที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันก็มักจะเอากระสุนไปให้หลวงพ่อท่านลงอาคมให้ ติดตัวพกพากันเข้าไปในป่าทุกคนเช่นเดียวกันกระสุนที่ลงอาคมมาจากหลวงพ่อสามารถกันภูตภัยและอันตรายจากอาถรรพ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีพลานทัพกับพลานแหวงมาโดยกันสองคนก็เลยไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวอะไรมากนักแม้จะรู้ว่าจะต้องไปเจอกับอะไรเข้าทั้งสองก็รีบพากันเปลี่ยนเอากระสุนอาคมยัดใส่เข้าไปในลำกล้องแทนลูกเดิมก่อนที่ทั้งคู่จะพากันรีบวิ่งตามหัวขโมยนั่นไปเพื่อจะไม่ให้มันหนีไปได้ไกลมากไปกว่านั้นไม่ถึง10 นาทีก็เจอหัวขโมยนั่งอยู่เหมือนกับว่ากำลังจะทำอะไรกับกวางเผือกตัวนั้นพอได้ยินเสียงตะโกนกับเสียงฝีเท้าของพรานทั้งสองเข้า ชายผู้นั้นก็หันขวับกลับมามองพอหันกลับมาเท่านั้นก็ทำเอาพรานทั้งสองถึงกับตกใจตาค้างเพราะว่าที่ปากของตาหัวขโมยนั่นมีทั้งเลือดและเศษเนื้อของกวางเผือกตัวนั้นติดคาอยู่ที่ปากไม่คิดว่าตาหัวขโมยนั่นจะลากเอากวางป่านั่นมากินพรานทั้งสองคิดได้เพียงเท่านั้นก็ต้องถอยหลังกรูดด้วยความตกใจอีกครั้งเพราะจู่ๆร่างของตาหัวขโมยนั่นกลับแปลเปลี่ยนไปเป็นเสือลายพาดกรในเสี้ยววินาทีนั้นเองทั้งสองรู้ได้ทันทีว่านั่นมันก็คือเสือสมิงนั่นเองและมันไม่ยอมให้เหยื่อได้ตั้งตัวพร้อมกับกระโจนเข้าขย่ำพรานทัพก่อนที่อยู่ด้านหน้าแต่ก่อนที่มันจะถึงตัวปืนทั้งสองกระบอกก็ระเบิดออกไปเช่นกันพรานทัพถูกคมเขี้ยวของมันขย่ำเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาจนกระเด็นไปไม่เป็นท่าพรานแหวงพอตั้งหลักได้ก็สับเปลี่ยนลูกกระสุนอาคมใส่เข้าไปใหม่ด้วยความรีบร้อนยังไม่ทันจะได้ยิงซ้ำเข้าไปจู่ๆเสือสมิงนั่นก็อ่อนแรงทรุดหวบลงไปซะก่อนเห็นเลือดสดๆทะลักออกมาจากกกหูด้านขวาและที่หลังลำคอราวกับว่าก๊อกน้ำมันคงจะถูกกระสุนที่ยิงออกไปเมื่อคู่เข้าไปทั้งสองนัดก็เลยรีบดึงแขนเอาร่างของพรานทัพออกมาและตัดสินใจยิงซ้ำเข้าไปที่หัวของมันอีกนัดเพื่อให้แน่ใจว่ามันตายสนิทเพราะดวงตาของมันยังจ้องเขม็งอยู่กระสุนอาคมพุ่งเจาะเข้าไปที่หัวเลือดกระจายจนร่างของไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันแน่นิ่งตายสนิททั้งที่ดวงตายังจ้องมองพรานแหวงอยู่แบบนั้นหันกลับมาเห็นพรานทัพลุกขึ้นบิดตัวไปมาก็รีบเข้าไปประคองสำรวจดูก็พบว่ามีเลือดแดงฉานที่ลำตัวด้วยก็ทำท่าตกใจเพราะคิดว่าพรานทัพคงจะบาดเจ็บไม่ใช่น้อยแต่ก็มีเสียงของพรานทัพพูดออกมาซะก่อนว่าตนเองนั้นไม่ได้เป็นอะไรเลือดที่เห็นแดงๆนั่นเป็นเลือดของไอ้ลายเสือสมิงไม่ใช่เลือดของตนเอง เมื่อพรานแหวงสำรวจดูจนทั่วก็แน่ใจว่าพรานทัพไม่มีบาดแผลใดๆจริงๆพรานทัพเองก็ล้วงเอาเขี้ยวหมูตันที่คล้องคอของตนเองออกมาพรานแหวงก็เลยล้วงเอาของตัวเองออกมาจากคอเช่นเดียวกันซึ่งก็เป็นเขี้ยวหมูตันตัวเดียวกันที่ทั้งคู่ได้มาหลังจากที่นำไปให้หลวงพ่อได้ปลุกเสกลงคาถาอาคมกำกับให้ก่อนที่จะนำมาพกติดตัวกันคนละชิ้นทั้งสองมองสบตากันแบบยิ้มยิ้ม ก่อนที่จะช่วยกันแบกเอากวางป่านั่นกลับไปที่นั่งห้างเพราะเกรงว่าจะถูกสัตว์ป่าอื่นๆมาลากเอาไปกินอีกส่วนเสือสมิงนั่นรุ่งเช้าพรานทั้งสองก็ได้ย้อนกลับมาช่วยกันถลกเอาหนังมันกลับออกไปจากป่าด้วยถือว่าเป็นโชคซ้อนโชคที่ตนเองก็เกือบจะพลาดท่าเสียทีเช่นเดียวกันหากว่าทั้งคู่นั้นไม่มีของดีติดตัวกันมาเลยแม้แต่ชิ้นเดียวก็อาจจะมีคนใดคนหนึ่งหรือไม่ก็ทั้งสองคนกลายเป็นเหยื่อเหมือนกับพรานคนที่เห็นระหว่างทางนั่น